จักรวาลไม่ได้ส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณแบบบังเอิญ ทุกการพบเจอ ทุกสายตาที่สบกัน ทุกคำพูดที่ได้ยิน ล้วนเป็นพลังงานที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะความรักที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่มันคือการเชื่อมต่อของพลังงานจิต การดึงดูดกันด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ตรงกัน และนี่คือสี่สัญญาณสำคัญที่จักรวาลกำลังบอกคุณว่า คนคนนี้อาจคือคู่แท้ที่ถูกเลือกมาให้เดินเคียงข้างคุณตลอดเส้นทางชีวิต 1. ความรู้สึกคุ้นเคยตั้งแต่แรกพบ คุณอาจจะยังไม่รู้จักเขามาก่อน แต่ในวินาทีที่เจอ หัวใจกลับสั่นสะท้าน เหมือนเคยรู้จักกันมาแสนนาน ราวกับใจของคุณสองดวงเคยสัญญากันไว้ในอดีตกาล พลังงานที่เชื่อมโยงนั้นทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย รู้สึกไว้วางใจ และรู้สึกว่าเขาคือบ้านของหัวใจ 2. การสื่อสารที่เกินกว่าคำพูด เวลาที่คุณอยู่ใกล้เขา บางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกมา แต่หัวใจก็เข้าใจกัน ราวกับคลื่นพลังงานของทั้งคู่สั่นสะเทือนในจังหวะเดียวกัน คุณจะสังเกตได้ว่าความคิดหลายครั้งตรงกัน การกระทำบางอย่างเหมือนสะท้อนซึ่งกันและกัน และนี่คือสัญญาณที่จักรวาลกำลังแสดงให้คุณเห็นว่า จิตวิญญาณกำลังสื่อสารกันในระดับที่ลึกกว่าความเป็นมนุษย์ 3. บททดสอบและบทเรียนที่คล้ายกัน คนที่ถูกส่งมาโดยจักรวาล มักไม่ใช่คนที่เข้ามาเพียงเพื่อมอบความสุข แต่เขาจะเข้ามาเพื่อเตือนสติ เพื่อสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจคุณ และเพื่อช่วยให้คุณเติบโต บางครั้งความสัมพันธ์อาจมีความท้าทาย มีการเรียนรู้ มีการให้อภัย และมีการยอมรับ เพราะคู่แท้ไม่ใช่แค่คนรัก แต่คือคู่ครูที่จักรวาลส่งมาเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของคุณ 4. ความรู้สึกสงบและเป็นตัวของตัวเอง เมื่ออยู่กับเขา คุณไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องพยายาม และไม่ต้องปิดบังสิ่งใด เพราะจิตวิญญาณของคุณได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง คุณจะรู้สึกเบาสบาย รู้สึกเหมือนอยู่ในที่ที่ถูกต้อง รู้สึกว่าเส้นทางชีวิตนี้ได้ถูกขีดเส้นเอาไว้แล้วให้เดินไปด้วยกัน และนี่คือสิ่งที่จักรวาลกำลังบอกคุณว่า คนคนนี้ไม่ใช่เพียงคนรัก แต่คือคู่ชีวิตที่ถูกลิขิตไว้ เมื่อจักรวาลเลือกคู่ให้คุณ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการจัดเรียงพลังงานที่สมบูรณ์แบบ ทุกการพบเจอคือบทเรียน ทุกความรู้สึกคือสัญญาณ และทุกการสั่นสะเทือนคือคำตอบจากจักรวาล หากคุณกำลังเจอใครสักคนที่มีสัญญาณเหล่านี้ จงฟังเสียงหัวใจและเปิดรับพลังงานนั้นไว้ เพราะบางที คนคนนั้นอาจคือรักแท้ที่จักรวาลส่งมาเพื่อคุณทุกรอยยิ้ม ทุกคำพูดที่เผลอหลุดออกมา กลับทำให้หัวใจคุณเต้นไม่เหมือนเดิม ราวกับจักรวาลกำลังเล่นเกมละเอียดอ่อน เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่คุณพร้อมที่สุด ไม่เร็วเกินไปและไม่ช้าเกินไป และคุณจะรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ โลกทั้งใบเหมือนถูกจัดเรียงใหม่เพื่อให้คุณทั้งสองพบกัน พลังงานบางอย่างทำให้คุณรู้สึกอยากอยู่ใกล้ อยากเรียนรู้ และอยากเข้าใจเขาในทุกมิติ แม้ในยามที่คำพูดไม่เพียงพอ แม้ในยามที่ความเข้าใจดูเหมือนซับซ้อน แต่หัวใจคุณกลับรู้ ว่านี่คือสิ่งที่จักรวาลส่งมาเพื่อให้คุณเติบโต และบางครั้งการพบเขาอาจทำให้คุณต้องเผชิญกับความกลัว ความอ่อนไหว และความไม่แน่นอน แต่ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นกลับเป็นบทเรียน เป็นการทดสอบพลังจิตของคุณ เป็นการสะท้อนตัวตนแท้จริงที่คุณอาจไม่เคยเห็น และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยวาง คุณจะพบว่าความรักไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่เป็นการสั่นสะเทือนร่วมกันของสองจิตวิญญาณ เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการเป็นตัวเอง เป็นความสงบที่เกิดจากการรู้ว่า ใครสักคนกำลังอยู่ข้างคุณด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสิน ในทุกวันแม้จะไม่พูดอะไร แม้จะไม่ได้เจอกัน พลังงานของเขาก็ยังส่งมาถึงคุณ คุณอาจรู้สึกถึงความคิดบางอย่าง ความฝันบางเรื่อง หรือแม้แต่สัญชาตญาณที่บอกว่าต้องทำสิ่งนี้ ต้องรอสิ่งนั้น หรือแม้แต่ต้องปล่อยบางอย่าง ทั้งหมดเป็นการสื่อสารแบบพลังจิต การสื่อสารที่เกินกว่าคำพูด การเชื่อมโยงที่จักรวาลตั้งใจให้คุณสองคนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และยิ่งคุณรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ คุณจะยิ่งเข้าใจว่าความรักแท้คือการปล่อยให้กันและกันเป็นตัวเอง และในขณะเดียวกัน เป็นพลังที่ผลักดันให้คุณสองคนเติบโต สะท้อนตัวตนที่แท้จริง และร่วมกันสร้างสิ่งที่งดงาม และลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดจะบรรยายได้ การเดินทางนี้อาจไม่ง่าย คุณอาจพบความเข้าใจผิด ความอิจฉา หรือความลังเล แต่พลังงานจักรวาลจะค่อยๆจัดเส้นทางให้คุณ จะมีสัญญาณเล็กๆน้อยๆแทรกเข้ามา ทำให้คุณตระหนักได้ว่า สิ่งใดคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ สิ่งใดคือสิ่งที่คุณต้องปล่อย และสิ่งใดคือสิ่งที่คุณต้องกอดไว้ การรักใครสักคนที่จักรวาลเลือกให้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการเรียนรู้ การสั่นสะเทือนร่วมกัน และการเปิดรับพลังงานที่คุณทั้งสองมีอยู่ และเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย ทุกลมหายใจ ทุกสายตา ทุกยิ้ม กลายเป็นบทเพลงของจักรวาล เพลงที่บอกคุณว่า ความรักแท้นั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องตาหา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อจิตวิญญาณสองดวงตรงกัน และคุณทั้งสองพร้อมจะเปิดใจรับมันอย่างแท้จริง และเมื่อคุณเริ่มเปิดใจ คุณจะสังเกตได้ว่าทุกเหตุการณ์รอบตัวไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกคนที่ผ่านเข้ามา ทุกคำพูดที่ได้ยิน แม้แต่ความบังเอิญเล็กๆน้อยๆ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่กำลังสอนให้คุณเข้าใจความรัก คุณจะเริ่มรับรู้พลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น เหมือนแรงดึงดูดที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ทำให้คุณอยากเข้าใกล้ อยากเรียนรู้ อยากเข้าใจ และอยากอยู่เคียงข้างเขา ราวกับทุกเส้นทางในชีวิตถูกจัดเรียงมาเพื่อให้คุณสองคนมาพบกัน ทุกความสุขและทุกความทุกข์ที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นบทเรียนที่จักรวาลตั้งใจส่งมาให้ เพื่อให้คุณทั้งสองเติบโตไปด้วยกัน บางครั้งคุณอาจพบว่าการอยู่ใกล้เขาทำให้คุณรู้สึกสงบ แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ราวกับจิตวิญญาณกำลังสั่นสะเทือน และคุณเริ่มเข้าใจว่า ความรักแท้ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ แต่เป็นการเชื่อมต่อในระดับพลังงาน เป็นการเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องมีคำพูด เป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณกล้าเปิดใจ กล้าเปลี่ยนแปลง และกล้ารับสิ่งใหม่ๆที่จักรวาลส่งมา คุณอาจสังเกตว่า แม้ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้ หรือสับสน แต่เพียงแค่ได้เห็นเขา ได้ยินเสียงหัวเราะ หรือแม้แต่สัมผัสเบาๆ ความรู้สึกนั้นกลับทำให้คุณเข้มแข็ง ทำให้คุณพร้อมเผชิญทุกสิ่ง เพราะจักรวาลกำลังบอกคุณว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว และความรักที่แท้จริงนั้นมีพลังมากพอที่จะทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไป ในบางครั้ง คุณอาจเจอสัญญาณเล็กๆที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เช่นสายตาที่จับจ้องกัน การสัมผัสที่บังเอิญ หรือแม้แต่ความคิดบางอย่างที่ตรงกันอย่างน่าประหลาด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนของพลังงานที่จักรวาลส่งผ่าน พลังงานที่บอกให้คุณรู้ว่า เขาคือคนที่คุณควรใส่ใจ คนที่คุณควรเรียนรู้และเข้าใจ คนที่จะทำให้คุณทั้งสองเติบโต และเป็นแรงผลักดันให้คุณค้นพบตัวเองในมิติที่ลึกที่สุด และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟังเสียงพลังงานนั้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตกลายเป็นเรื่องง่าย ทุกความรัก ทุกความเจ็บปวด ทุกความสุข ล้วนเป็นบทเพลงที่จักรวาลประพันธ์ไว้ให้คุณทั้งสอง ความรักแบบนี้ไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง ไม่จำเป็นต้องเร่งให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะจักรวาลทำงานในแบบของมัน และทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามเวลาที่ถูกต้อง คุณจะได้เรียนรู้ว่า การให้เวลา การเปิดใจ และการรับรู้พลังงานของกันและกัน เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง ทุกความทรงจำที่เกิดขึ้นร่วมกัน ทุกบทสนทนาที่ฟังแล้วใจสั่น ทุกความเงียบที่ทำให้คุณเข้าใจเขาลึกกว่าเดิม ล้วนสะท้อนพลังงานที่จักรวาลมอบให้ และเมื่อคุณทั้งสองพร้อม เส้นทางนี้จะพาไปสู่ความรักที่ไม่มีวันจาง ความรักที่ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึก แต่เป็นการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณ การรวมตัวของพลังงาน และการก้าวเดินไปพร้อมกันในเส้นทางชีวิตที่จักรวาลกำหนดไว้ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มสังเกตว่าการพบเขาไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อพลังงาน ทุกยิ้ม ทุกสายตา ทุกคำพูดแม้สั้นเพียงเล็กน้อย กลับสั่นสะเทือนหัวใจและจิตวิญญาณ และเมื่อคุณทั้งสองเริ่มเรียนรู้ที่จะรับรู้พลังงานเหล่านี้ คุณจะพบว่าความรักแท้ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ไม่จำเป็นต้องคาดหวัง ทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามจังหวะของจักรวาล ในบางวันคุณอาจรู้สึกห่าง แต่พลังงานยังคงเชื่อมโยงกัน และเพียงแค่ความคิดถึง เพียงแค่การรอคอย ก็เป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังทำงาน กำลังสอนให้คุณเข้าใจความรักในมิติที่ลึกกว่าเดิม และทุกครั้งที่คุณรู้สึกสงบ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกตื่นเต้น นั่นคือพลังงานของจักรวาลที่บอกให้คุณรู้ว่า การเดินทางนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเส้นทางที่ถูกจัดเตรียมไว้เพื่อพาคุณทั้งสองไปสู่ความเข้าใจและความรักแท้ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าเขาคือเงาสะท้อนของคุณ สิ่งที่คุณเห็นในตัวเขาอาจทำให้คุณเรียนรู้ตัวเอง ทั้งความอ่อนโยน ทั้งความกลัว ทั้งความฝัน และทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นล้วนสะท้อนพลังงานที่จักรวาลกำลังใช้สอน คุณอาจได้พบว่า การอยู่ใกล้เขาไม่ใช่แค่การเติมเต็มความรู้สึก แต่คือการเติบโต คือการเข้าใจ และคือการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อให้พลังงานของคุณทั้งสองไหลรวมกันได้อย่างสมบูรณ์ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจและพลังงานเหล่านี้ คุณจะเข้าใจว่าความรักแท้คือการให้และรับ การเข้าใจและยอมรับ การสั่นสะเทือนร่วมกันของจิตวิญญาณ และการเดินเคียงข้างกันอย่างสงบและมั่นคง คุณอาจสังเกตว่าบางครั้งการสบตา การจับมือ หรือแม้แต่การอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอย่างไม่อาจอธิบาย และนี่คือพลังงานของจักรวาลที่เตือนให้คุณรู้ว่า ทุกการเคลื่อนไหว ทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสอง เป็นบทเรียน เป็นการสื่อสาร และเป็นการเชื่อมต่อในระดับลึกที่เกินกว่าคำพูด การรักใครสักคนที่จักรวาลเลือกให้ คือการเปิดใจ คือการรับพลังงาน และคือการยอมให้จิตวิญญาณสองดวงสั่นสะเทือนร่วมกัน และคุณจะเริ่มตระหนักได้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแม้เล็กน้อย ล้วนมีความหมาย และทุกลมหายใจ ทุกรอยยิ้ม ทุกสายตาที่สบกัน คือการยืนยันว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับจักรวาล และเมื่อคุณทั้งสองเริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันลึกขึ้น คุณจะพบว่าความรักไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่เป็นการปล่อยให้กันและกันเป็นตัวเอง เป็นการยอมรับทุกด้านของกันและกัน เป็นการเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีความหมาย ทุกบทสนทนา ทุกเสียงหัวเราะ ทุกความเงียบ กลายเป็นบทเพลงของจักรวาล เพลงที่สั่นสะเทือนจิตวิญญาณของคุณ และทำให้คุณทั้งสองเรียนรู้ว่า การเดินทางของความรักแท้คือการสั่นสะเทือนร่วมกัน การยอมรับ การเติบโต และการก้าวเดินไปด้วยกัน ในทุกสถานการณ์ ในทุกช่วงเวลาที่ชีวิตส่งมา และนี่คือพลังงานของจักรวาล ที่กำลังพาคุณทั้งสองไปสู่ความรักที่แท้จริง ที่ลึกซึ้ง ที่สงบ และที่มั่นคง เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการพบกันของคุณทั้งสองไม่ได้เกิดขึ้นเพียงบังเอิญ ทุกช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความเงียบ การพูดคุย หรือแม้แต่การทะเลาะเบาๆ ล้วนเป็นบทเรียนของจักรวาล เพื่อให้คุณทั้งสองเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรียนรู้การให้อภัย เรียนรู้การอดทน และเรียนรู้การเปิดใจอย่างแท้จริง คุณจะสังเกตได้ว่าทุกความคิด ทุกความรู้สึก และทุกความปรารถนาที่เกิดขึ้นในใจ จะมีความเชื่อมโยงกับเขา และในบางครั้ง คุณอาจรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังกระซิบเบาๆ บอกให้คุณรู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกนั้นคือสัญญาณ เป็นคำตอบที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจและพลังงานจิต คุณจะพบว่าความรักแบบนี้ไม่เพียงเกี่ยวกับการมีใครสักคนอยู่ข้างๆ แต่เกี่ยวกับการเข้าใจตัวเองผ่านเขา การสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจ และการเติบโตในทุกมิติ บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความบังเอิญ เช่นความฝันที่เหมือนจริง สัญชาตญาณบางอย่าง หรือการได้ยินคำพูดที่ตรงใจ ล้วนเป็นสัญญาณของจักรวาล ที่กำลังแสดงให้คุณเห็นว่าพลังงานระหว่างคุณทั้งสองกำลังสั่นสะเทือนตรงกัน และเมื่อคุณเริ่มสังเกต คุณจะรู้สึกได้ถึงความสงบ ความมั่นใจ และความอบอุ่นที่เกิดจากการรู้ว่า ใครสักคนกำลังอยู่ข้างคุณด้วยใจจริง ในทุกๆวันแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณอาจรู้สึกถึงการเชื่อมโยงบางอย่าง รู้สึกถึงความคิดหรือความรู้สึกที่คล้ายกัน เหมือนคุณทั้งสองมีเส้นใยพลังงานที่ผูกโยงกัน และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟัง ฟังพลังงาน ฟังหัวใจ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความรักแท้คือการสั่นสะเทือนร่วมกัน คือการเข้าใจโดยไม่ต้องพูด และคือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลา คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกรอยยิ้ม ทุกสัมผัส ทุกคำพูด แม้เล็กน้อยที่สุด ล้วนมีพลัง เป็นบทเพลงของจักรวาลที่สั่นสะเทือนใจและจิตวิญญาณ และทำให้คุณทั้งสองเติบโตไปพร้อมกัน บางครั้งคุณอาจเผชิญความไม่แน่นอน ความกลัวหรือความลังเล แต่พลังงานของจักรวาลจะค่อยๆชี้ทาง จะมีสัญญาณเล็กๆน้อยๆแทรกเข้ามา ทำให้คุณรู้ว่า สิ่งใดคือสิ่งที่ควรยึด สิ่งใดควรปล่อย และสิ่งใดคือสิ่งที่จักรวาลจัดเตรียมไว้ให้ การรักใครสักคนที่จักรวาลเลือกให้ คือการเปิดใจ คือการรับพลังงาน และคือการยอมให้จิตวิญญาณสองดวงสั่นสะเทือนร่วมกัน และเมื่อคุณทั้งสองเรียนรู้ที่จะฟัง คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย ทุกลมหายใจ ทุกรอยยิ้ม ทุกสายตา กลายเป็นบทเพลงของจักรวาล และคุณจะเริ่มเข้าใจว่าความรักแท้ไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่เป็นการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณ การรวมตัวของพลังงาน และการเดินเคียงข้างกันอย่างสงบและมั่นคง คุณจะเริ่มสังเกตว่าทุกการกระทำของเขา แม้เพียงเล็กน้อย กลับสะท้อนสิ่งที่คุณเองรู้สึกอยู่ภายใน ราวกับจักรวาลกำลังสื่อสารผ่านการกระทำ ผ่านสายตา ผ่านคำพูดที่เบาแต่ชัดเจน และในบางครั้ง เพียงแค่ความใกล้ชิด การยิ้มให้กัน หรือการได้ฟังเสียงหัวใจของกันและกัน ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกว่าความรักนี้เป็นสิ่งที่แท้จริง เป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้ ไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่เป็นการจัดเรียงพลังงานที่แม่นยำ เพื่อให้คุณทั้งสองได้เรียนรู้ ได้เติบโต และได้สั่นสะเทือนร่วมกันในระดับลึกของจิตวิญญาณ ในบางวันคุณอาจรู้สึกว่าหัวใจคุณกระตุก เหมือนมีบางสิ่งกำลังเตือน เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูด เป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณต้องหันกลับไปมอง ต้องจับมือ หรือเพียงแค่ยืนอยู่ใกล้ และคุณจะเข้าใจทันทีว่า นี่คือสัญญาณของจักรวาล บอกให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งสองมีความหมาย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และทุกการพบเจอแม้เพียงสั้นๆ ทุกคำพูดแม้เพียงเล็กน้อย ล้วนเป็นการสั่นสะเทือนของพลังงานที่ผูกโยงคุณทั้งสองไว้ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะสังเกต คุณจะพบว่าความรักนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการครอบครอง แต่เกี่ยวกับการเข้าใจและการยอมรับ การให้พื้นที่แก่กันและกัน การเห็นคุณค่าในความเป็นตัวเองของอีกฝ่าย และการเดินเคียงข้างกันด้วยความสงบและมั่นคง คุณจะรู้สึกว่า แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แม้จะมีความท้าทาย แต่เพียงแค่ได้อยู่ใกล้เขา ได้ยินเสียง หรือแม้แต่คิดถึงกัน ก็ทำให้คุณเข้มแข็ง ทำให้คุณรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตนี้ไม่โดดเดี่ยว และทุกความรัก ทุกบทเรียน ทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้น ล้วนถูกจัดเตรียมโดยจักรวาล เพื่อให้คุณทั้งสองเติบโตไปพร้อม